ใช่ แต่กลับใช่ อะไรอย่างเงี้ย มีบ้างไหมคะ
ประสบการณ์อะไรอย่างนี้
ประสบการณ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมมี ไอ้ไข่ครับไอ้ไข่วัดเจดีย์อย่างอันนี้คือล่าสุดเนาะที่เจอมาก็คือปกติเราเป็นคนใต้เนี่ยเรารู้จักไอ้ไข่อยู่แล้วแล้วก็มีบูชามาอยู่แล้วแต่มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาเอาไอ้ไข่มาให้ที่บ้าน
อืม อืม
เป็นรุ่นหนึ่งที่เขาจัดสร้างมาแล้วก็ผมบอกเฮ้ยผมเคยได้มาแล้วผมมีบูชาอยู่ที่บ้าน เอาเป็นว่าถ้าองค์เนี้ยถ้าเกิดว่าจะให้ผมบูชานะ ผมรับไว้ถ้าให้ผมบูชาถ้าเกิดว่าผมขอแล้วไม่ได้ภายในสิ้นเดือนเนี้ยในเดือนเนี้ย ก็ผมขอคืนนะ ก็ผ่านไปประมาณวันสุดท้ายของเดือนพอดี
สายเข้า
สายเข้าครับ
โอ้
ผู้ใหญ่ละครโทรมา
อืม
บอกน้องอ๊อฟมีละครให้พิจารณาหนึ่งเรื่อง ซึ่งณเวลานั้นอ่ะผมมองแล้วว่ามัน คงจะยากเพราะตอนนั้นผมมีถ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้พิจารณาอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายในช่วงนั้นผมรับละครอีกหนึ่งเรื่องก็คือ สองเรื่องแล้วก็รออีกหนึ่งเรื่อง
อืม
อันนี้เรื่องที่แบบล่าสุดแล้วมีก่อนหน้านั้นก็คือไปไหว้
ที่นครพนม
ที่นครพนมไปไหว้ธาตุพนม
ตอน ใช่ตอนนั้นพาพี่อ๊อฟไปไหว้ที่นครพนมบ้านเกิดเราเนาะแล้วก็พอไปไหว้เสร็จเราขอแต่ไม่ได้ขอให้ตัวเองขอให้พี่อ๊อฟ
อืม
กำลังขึ้นรถสายเข้าได้งานเหมือนกัน
ครับ มีงานเหมือนกันครับ
คือได้เดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้งานใหญ่
ใช่
ไปรอบที่สองก็ได้อีกงานหนึ่ง
ใช่ก็คือขอ
อืม
ครับผม
ให้พี่อ๊อฟได้หมดเลยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวรอบหน้าหนูขอให้ตัวเองบ้างดีกว่า
อา
คือคำอธิษฐานก็คือขอพรของานเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะของาน
แล้วก็ได้ดั่งประสงค์เลย
ใช่ค่ะก็คือแบบ
หลัก หลักๆเป็นเรื่องงานเนาะ
ยัง ใช่ยังไม่ทันออกจากวัดอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกเราไปตามวัดตามที่ที่แบบที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไปแล้วก็ตอนนั้นเราคือแบบบ้านเราอยู่แล้วอะเราก็เลยเออไหนๆพาพี่อ๊อฟมาแล้วก็ขอให้พี่อ๊อฟ
อืม
อืม
ได้เลยสอง
ค่ะ
สองงานสองงานใหญ่ๆ
งาน
ตอนนี้ออฟละครกี่เรื่องแล้วคะ
นะ ตอนนี้มีหนึ่งเรื่องครับกำลังรอเปิด
ค่ะแล้วก็รอถ่ายทำ
ใช่ครับรอเปิดกล้อง
เรื่องหนึ่งฮาน่าล่ะคะละคร
เหมือนกันค่ะก็เพิ่งได้มาเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวรอเปิดตัว
ค่ะ
อืม
อืม ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า Trend ของช่อง 7 ละครเริ่มเปลี่ยนไปในส่วนของ
ครับ
part ซีรีส์วายซีรีส์ยูริแบบนี้
ครับ
แล้วนักแสดงที่อยู่ในช่องล่ะ ยังไงส่งผลกระทบยังไงบ้างไหมคะ
ยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็นแนวทางของทางผู้บริหารของช่องมากกว่าที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเพราะว่าสมัยเนี้ยซีรีส์มันเยอะขึ้นแล้วก็เป็นซีรีส์วายเป็นยูริเยอะขึ้นคราวเนี้ยช่อง7เขายังไม่เคยทำอะไรแบบนี้แต่พอมีการปรับเปลี่ยนเราก็นักแสดงต่างๆก็ต้องเริ่มปรับเปลี่ยนไปด้วยตามสถานการณ์
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเป็นซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็มี ผู้จัดใหม่ๆที่เป็นผู้จัดซีรีส์นะครับไม่ว่าจะเป็น ซีรีส์วายหรือว่าเป็นยูริก็เข้ามาร่วมนะครับกับทางช่องผู้ใหญ่ก็คงพิจารณาแล้วก็ เห็นความเหมาะสมที่จะผลิตนะครับก็อย่างที่บอกครับแล้วก็เห็นข่าวที่ออกไปที่ทางช่องได้ประกาศไปว่ามีซีรีส์เข้ามานะครับส่วนเรื่องละคร
ก็ยังมีอยู่
ต่างๆก็ยังมีอยู่ครับ ก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆนะครับก็หนึ่งในนั้นเป็นของผม
อา
นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยและส่วนถ้าจะมีโอกาสได้ไปเล่นซีรีส์หรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์แต่ถ้า จะหยุดไปหรืออะไรไปอย่างที่ทุกคนแบบดูว่าทำไมถึงเงียบไปอะไรเงี้ย
หายไปอะไรอย่างเงี้ย
มันคงไม่ใช่ครับมันเป็นการปรับกลยุทธ์ซะมากกว่านะครับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ณเวลานี้
แล้วในกรณีที่เกิดเป็นบท boy love
ครับ
เข้ามาที่เรา
ตอนนี้ผมบอกเลยผมรับได้หมด
อา
อนุญาตให้เล่นเลยอะ
อนุญาตด้วย
ใช่ครับ
ฮาน่าอนุญาตเลย
ใช่
อนุญาตเลยค่ะ
คือจริงๆแล้วเวลาเราถ่ายละครครับ ละครปกติเลยมันก็จะมีฉากที่แบบเพื่อนหยอกล้อกันอย่างเงี้ยแล้วเวลา เราแบบ คัตแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยังมีแบบเฮ้ยเราเขินๆเพราะว่าเขินหนวดตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับอย่างล่าสุดผมถ่ายละครบู๊ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับเขาเป็นคนกำกับแล้วเวลาเขาอยากจะทำให้น้องดูว่าเฮ้ยต้องเล่นกับพี่อ๊อฟอย่างงี้นะ
อืม
แล้วหนวดมันชนหนวดแล้วผมรู้สึกว่าพี่ครับพี่บิณฑ์พี่โอเคเปล่าเนี่ยพี่บอกโอเคเนี่ยทำให้น้องเขาดูแต่ความรู้สึกของเราคือแบบว่าเออนี่คือการแสดงแต่ถ้าเกิดว่าได้มาเล่นจริงๆผมโอเคผมยินดีเพราะว่าผมแยกแยะในส่วนที่เป็นการแสดงค่อนข้างออกแต่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อในสิ่งที่เราสื่อออกไปหรือเปล่า
ก็ boy love แบบเข้มๆไงคะ
ค่ะ
เออเท่ๆเออบทเท่ๆมีเยอะอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆฮาน่าล่ะเป็นสาวสาววายไหมคะถึงเชียร์ออฟให้เล่นเนี่ยค่ะ
เออ
<chuckles> ก็ดูค่ะ
ค่ะ
เราเองก็แบบดูผลงานแบบหลายๆหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบเอ้ยบางเรื่องมันก็ เอ้ยมันก็จิ้นนะมันก็ดู
อืม
อืม
น่ารักดีนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบหยอกหยอกพี่อ๊อฟไปว่า ลองเล่นสักเรื่องดูไหมล่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยมัน
<chuckles>
Boy Love เนี่ยหรือซีรีส์วายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมีให้เราได้ดูหลายๆช่องทางอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องศึกษาเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้วันดีคืนดีผู้ใหญ่จะแบบเฮ้ยลองไปดูไหมลองไปผมว่าแบบเออมันต้องผ่านการศึกษาเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมยังไม่เข้าใจในความ inner ระหว่าง Boy Love
อืมอืม
ผมเคยมาทำเป็นละครสั้นแล้วให้น้องเขาเล่นด้วยกันผมพูดเลยว่าผมอะยังไม่เข้าใจในความรู้สึกที่ตาจ้องตาแล้วจะเข้าไป love scene กันยังไม่เข้าลึกถึงตรงนั้นคราวเนี้ยผมก็ต้องศึกษามากขึ้นเพราะว่าถ้าให้ผมเล่นแล้วก็คือผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
ค่ะ
มันคือ basic อยู่แล้ว
เออ
นะครับที่เราเข้าถึงแต่ตอนนี้พอเราเริ่มศึกษามากขึ้นเรารู้สึกว่าอ๋อความรู้สึกเหมือนกันเลยว่าผู้หญิงจะ love scene กับผู้ชายมันเป็นความรู้สึกที่อยากจะเข้าใกล้อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกศึกษาตรงนี้ไปด้วย
อืม
แล้วกลับกันนะครับถ้าเกิดหน้าไปจะไปเล่น girl love
ไม่
สบายเลย
อ่า
ไม่
คือไม่ได้ติดอะไรเลยครับ
เออ
ไม่ได้ติดอะไรเลยครับเพราะว่า ถ้าผมมองผมอยากให้มีความแปลกใหม่สำหรับเขามากกว่านะครับแล้วก็เป็นการ
เออเออ
ฝึกด้วยแหละฝึกด้วยฝึกหลายๆอย่างแหละเพราะว่าอะไรที่ใหม่ๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนามากขึ้นแล้วก็พัฒนาให้เร็วขึ้นเพื่อความเชื่อของตัวเองแล้วก็ความเชื่อของคน
ฮาน่ามีคู่ในใจไหมคะถ้ามีโอกาสอยากเล่นคู่กับใคร
เออ
มีไหม
มันก็มีเยอะนะแต่ว่า
ในช่องเหรอครับต้องเป็นช่องเหรอ
อ๋อ อ๋อคุยในช่องก็ต้องเป็นน้องๆรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็จะมีความเป็นแบบนิ่งๆหน่อยจะไม่ค่อยหวานๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบน่าจะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ในช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบอยากจะเล่นด้วย
อืม
เพราะว่าความเชื่อผมมองว่าความเชื่อกับนักแสดงใหม่ในการเล่นแบบ Boy Love หรือว่า
Girl Love
Girl Love ก็คือ มันต้องมีภาพใหม่ๆเนาะที่หลายๆคนได้เห็นอยู่แล้วแต่อาจจะต้องมีนักแสดงที่แบบว่ามีฝีมือสักหนึ่งท่านสองท่านเพื่อประกบคู่ให้มันดู
อืม ละมุนเลย
ละมุนแล้วก็ให้มันดูแบบ
นะ
inner มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ผมได้ดูมาเรื่อยๆนะก็มีนักแสดงใหม่บ้างเก่าบ้างแต่ความเชื่อนี่มันจะแบบอะไรนะจ๊ะ
แต่เราก็เห็นความนิยม เห็นความนิยมใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิ่งแบบเฮ้ยยิ่งจับจิ้นกันคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นกระแส มันเป็นกระแสที่เราดูแล้วมันก็โอเคเนาะมันไม่ได้ฝืนเพราะสมัยเนี้ยมันดูน่ารักเนาะ
ก็ดูน่ารัก อืม
ผมอะพยายามเข้าให้ถึงเวลาผู้หญิงเล่นด้วยกัน2คนผู้ชายเล่นด้วยกัน2คนผมต้องเข้าให้ถึงในจุดตรงเนี้ย
อืม
เพราะว่าเราก็อยากทำเบื้องหลังเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาเข้าไปให้ถึงจริงๆจะเอาตัวเราเข้าไปมันก็แบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนรอให้เราแบบ
เข้าใจเข้าใจอย่างท่องแท้เนาะแบบนั้น
เข้าใจตรงนั้นจริงๆก่อนใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนเราดูเราเข้าถึงไหม
ยังเลย
อย่าง
จริงอย่างผมทำละครสั้นฮาน่าบอกพี่จะกำกับยังไงเนี่ยให้น้องผมว่า ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะเริ่มยังไงแต่ลองให้น้องเขาเล่นด้วยกันดูก่อนแล้วพี่ค่อยแบบ จับความรู้สึก ก็หลับตานึกดูแล้วก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกแบบ ผู้ชายผู้หญิงเล่นด้วยกันเลยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คือเปิดบริษัท เป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมครับที่ทำละครสั้นใช่ไหม
เป็นละครสั้นครับย่างก้าวฟิล์มครับเป็นละครสั้นที่ถือว่าเป็นก้าวแรกของผมในการที่เราฝึกฝีมือในการที่ทำเบื้องหลัง ต่อไปข้างหน้านี้อาจจะผลิตละครของตัวเองหรืออะไร
ละครเต็ม
แต่ว่าเราได้วางรากฐานตัวเองแล้วแล้วหนึ่งสิ่งที่ได้เลยก็คือเราฝึกฝีมือ ในการกำกับแล้วก็ในการเขียนบทเองอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอเคนะอะไร
แล้วมีเทียบเชิญคนในวงการมาช่วยไหมคะ
เน้นเป็น มาร่วมมาช่วยไหม
ผู้กำกับชื่อดังอะไรอย่างเงี้ย production ชื่อดังเอามาใช้ในบริษัทเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ใช้แรงตัวเองก่อนครับ
เออเออเออ
แต่ว่าน้องๆอ่ะ
ใช่ค่ะแ
มีน้องๆใน
อ๋อ
อยู่ใน
ช่อง
ต่ก็มี
ทีมมีทีม
น้องๆมีพร้อม
ที่แบบว่าเราเตรียมการไว้แบบว่าเผื่อโปรเจกต์ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มีพอ
อืม
เพราะว่านี่ก็แอบเชียร์พี่อ๊อฟแบบพี่อ๊อฟทำซีรีส์ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยทำละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีแบบมีดูพล็อตไว้บ้างมีดูผู้กำกับไว้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
พล็อตมี
ดีลไว้ใช่
เยอะครับมีเยอะทั้งพล็อตแบบละครปกติ
อืม
แล้วก็ เป็นซีรีส์ใช่
Boy Love Girl Love เป็นซีรีส์วายซีรีส์แบบยูริมีหมดครับตอนนี้แค่เรากำลังดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเรื่องบทมันซีเรียสหน่อยผมเป็นคนเวลาเราอ่านแล้วเราจะอินไปกับบทอย่างเงี้ยเรารู้สึกถ้ามันไม่ใช่คนดูต้องรู้สึกเหมือนเราอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
แล้วโปรเจกต์ใหญ่
ถ้าใหญ่หมายถึงว่าใหญ่สำหรับอ๊อฟใช่เพราะว่าจะผันตัวเองนะครับอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเล่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาส
มีโอกาสไหมก็คงจะ ยังไม่มีโอกาสครับเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ผลิตอย่างเงี้ยถ้าเกิดผู้ใหญ่ให้โอกาส ผมก็อยากเนี่ยเป็นเบื้องหลังที่เต็มตัว
เต็มตัวเรียบร้อย
ใช่ครับมันจะได้แบบทำอะไรได้เต็มร้อยถ้ามัวแต่เล่นด้วยอันนี้ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกความนะถ้าเล่นด้วย
เออเออ
ทำข้างหลังด้วยมันรู้สึกแบบมันจะเป็นทางแยก
ใช่มันไม่เต็มที่
มันค่อนข้างจะไม่เต็มที่
ก็เหมือนได้สร้างคนก็อาจจะมีพระเอกหน้าใหม่นางเอกหน้าใหม่ขึ้นมา
ผ่านมือเราเออ
จากเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นได้
อืม
เออ
ก็เป็น Modeling ต่อได้เลยต่อยอด
ตอนนี้ก็มีน้องๆครับที่จับตามองไว้บ้าง
ที่มาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮาน่าเขามองไว้อันนี้เขาเริ่ม
ใช่ ใช่
แล้วเหรอ
แสบนะเขาเริ่มไปจับ
เออเออ
เป็นเหมือนเป็นแมวมองใช่ไหมคะแล้ว
เปิดโมเราเปิดโมอีกคนเปิดบริษัทไทยคนเปิดโม
ใช่ค่ะ แอบแอบทำแบบเล็กๆตอนแรกก็คือแบบเราเปิดค่ายทำละครสั้นอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบว่าวางโปรเจกต์ต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่า
เฮ้ยเราเตรียม จอเด็กคนนึงอะไรเงี้ยแบบ
อืม
พี่อ๊อฟ มีน้องคนนี้มาแบบคือใหม่ใช่คือใหม่แล้วก็ไม่เขายังไม่เคยผ่านอะไรมาเลยอะไรเงี้ยแล้วน้องก็น่ารักมากคือแววเป็นนางเอกได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพี่อ๊อฟนี่หนูนัดคนนี้มาแล้วนะพี่สอนการแสดงเลย <chuckles>
เจอในโซเชียล เออ
ใช่
รับเลย
ก็ได้เลยแบบ
คือเราเป็นแมวมองแล้วก็เอาเป็น
ใช่ผมก็เลยเป็นโค้ชให้ครับก็เข้า
โค้ชให้
นัดมาสอนการแสดงก็เท่าที่ประสบการณ์ที่เราได้มีมาก็พยายามบอกพยายามสอนไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหนก็ถือว่าเราได้เอาประสบการณ์ทั้งหมดค่อยๆให้น้องๆไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดมหาลัยไหนเห็นพี่สองคนเดินเข้าไปข้างในก็คือให้รู้เลยว่ามา
<chuckles> ใช่
หาเด็ก
อาจจะ
มองแล้ว
<laughs>
จริงๆสมัยนี้มองง่ายครับเพราะว่าใน
เออ
ค่ะ
social มันสามารถมองได้ง่าย
อืม
เนาะ
เลยใช่ครับแต่ว่าแค่เราแบบจะคุยกับเขา
อืม
เออ
ยังไงให้รู้สึกว่า
ไปยังเรียกไปยัง
เขาสนใจเราแค่นั้นเอง
เออ
อืม
ค่ะ
คือต้องบอกว่าการเป็นพ่อค้าแม่ค้าส่วนหนึ่งด้วยมะเป็น
โอ
ส่วนหนึ่งครับ
ใบเบิกทางเลยในการที่ไปเจอชาวโซเชียลเนี่ย
ส่วนหนึ่งครับใช่
ใช่ค่ะส่วนหนึ่ง
เพราะส่วนตัวผมจะน้อยมากในการเล่น social แต่ว่า
อืม
พอเจอวิกฤตช่วงแรกๆโควิดก็เลยต้องผันตัวมาหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลาเพื่อจะรอละครกลับไปถ่ายได้อะไรเงี้ยก็ปัจจุบันนี้ก็ยังขาย
อืมอืม
เห็นไลฟ์
ขาย
ของอยู่
สดเกือบทุก
ดอกอยู่
ออนไลน์
วันเลย
ใช่
ใช่ครับก็เลยได้มีโอกาส
เรียกว่าเป็นอีกแขนงหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จเหมือนกันในการขายของออนไลน์มา
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไหมมันถือว่าก็ไม่ได้แย่ครับก็ไปเรื่อยๆในส่วนที่เราตั้งใจไว้นะครับก็เลยเหมือนทำหลายๆอย่างเพื่อให้เสริมบ้างหลักบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันครับ
กลับอีกแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณม
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
าก ครับผม แป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยว
ว่างนะคะว่างนะคะ
แน่ๆ
หานักแสดงตัวตลกค่ะ